สวัสดีครับคุณเรืองไกรครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากนะฮะที่ให้เกียรติกับข่าวเช้าของเราในวันนี้นะครับ
ครับยินดีครับ
ครับผมตอนนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับหนังสือคำร้องเรียนแล้วใช่ไหมฮะครับผม
พอได้รับแล้วครับมันก็เป็นเลขที่ เก้าหนึ่งหกทับห้าเก้า นะครับ
ครับผมครับทีนี้ทำไมคุณเรืองไกรเออขอคุณเรืองไกรนะฮะต้องไปยื่นด้วยตัวเองฮะทั้งๆที่สามารถเนี่ยส่งเป็นจดหมายได้นะฮะ
ก็จริงๆเรื่องนี้เนี่ยถ้าส่งจดหมายมันก็จะช้าไปวันหนึ่งก็ตอน
ครับ
ครับ
นี้เนี่ยเวลามีค่าแล้ว
อืม
เพราะว่าระยะเวลาที่ทางคุณมีชัยต้องทำให้เสร็จเนี่ยก็น่าจะต้องต้นเดือนเมษา
ครับ
นะครับก็ ก็เรียกว่ารีบส่งก็น่าจะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมมากกว่าทั้ง
ครับผม
ครับ
ตัวของคุณมีชัยทั้งตัวของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะจะได้ข้อยุติโดยเร็วครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ทีนี้ที่คุณเรืองไทยเรืองไกรบอกว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญของกรทในครั้งนี้เนี่ยผิดขั้นตอนไม่ทราบว่าผิดตรงไหนครับ
ก็ก็มาตรา สามสิบเก้าทับหนึ่งวรรคสองนี่นะฮะ
ครับผม
ก็บัญญัติว่านะครับในระหว่างการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญรับฟังความคิดเห็น ของคสช.ครม.สนช.และประชาชนประกอบ
ครับ
ครับ
ด้วย นะครับถ้าเขียนแค่นี้ก็คงไม่มีปัญหานะครับตอนนี้
ครับ
อืม
เอ่อเขามีห้อยท้ายนะครับในรัฐธรรมนูญว่าทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์วิธีการและภายในกำหนดเวลาที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกำหนด
ครับ
ตรงทั้งนี้จนถึงกำหนดเนี่ย
ครับ
ยังไม่เห็นเลย นะครับก็มีการพูดกันอาจจะ
อื ม
ทางสื่อทางอะไรที่สนช.รู้คนอื่นไม่รู้ประชาชนไม่รู้เนี่ย
ครับ
แล้วเอกสารราชการเนี่ยโดยหลักพรบข้อมูลข่าวสารเนี่ย ท่านต้องกำหนดเป็นประกาศเป็นข้อบังคับเป็นระเบียบออกมาแล้วประกาศในราชกิจจา
ครับ
อย่างนี้เนี่ยถึงจะ รับฟังไม่ว่าประชาชนต้องรู้และเพราะประกาศราชกิจจา
ครับ
นี่ทีนี้เมื่อไม่ได้ทำเนี่ย นะครับมันก็ข้ามขั้นตอน เมื่อข้ามขั้นตอนมันก็มีฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยไม่ปฏิบัติตามระเบียบขั้นตอนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยู่ในกฎหมายศาลปกครองมาตราเก้าอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยการยื่นทั้งศาลปกครองและผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยก็เป็นช่องทางที่เราเป็นประชาชนเนี่ยเราก็ใช้สิทธิ์ยื่นไปได้แล้วประชาชนคนอื่นอยากทำก็ก็ทำได้ในลักษณะเดียวกันนะครับ
ครับ อืม แสดงว่า อ่า ตัว ตัว ตัวหลักการใน อ่า มาตราที่คุณเรืองไกรได้บอกเนี่ย ที่บอกว่าจะรับฟังความคิดเห็นเนี่ย มัน มันมีรายละเอียดต่อท้ายเรื่องของกำหนดเวลา แต่กลับไม่มีประกาศเรื่องกำหนดเวลามา ทำให้เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ ตกลงเขาเลิกฟังความคิดเห็นไปแล้วหรือยัง อย่างนี้เหรอฮะ
ก็ใช่ครับอย่างเราสองคนเลยเคยรู้ไหมล่ะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าตกลงเขาเขายังฟังอยู่ไหม
นั่นนั่นสิฮะ คือของคุณบวรศักดิ์เนี่ย
ครับ
นะฮะก็ไปใช้มาตราสามสิบสี่วรรคสอง นะครับให้รับฟังความคิดเห็นเหมือนกัน
ครับ
แต่ของคุณบวรศักดิ์เนี่ยบวรศักดิ์เนี่ยนะครับไม่ได้กำหนดว่าทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์ด้วย
ครับ
แต่ชุดของอาจารย์มีชัยเนี่ยมาตราสามสิบเก้าทับหนึ่งวรรคสองเนี่ยไปกำหนดไว้
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อกำหนดแล้วไม่ทำเนี่ยก็เหมือนกับที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเพิ่งวินิจฉัยเรื่องพรบสงฆ์ไง
ครับ
นะฮะวินิจฉัยว่ามหาเถรสมาคมเนี่ยลงมติเลือกยังไม่ได้หรอก ต้องให้นายกเนี่ยเสนอก่อน ก็คือข้ามขั้นตอน
ครับ
นะฮะผมก็ถามว่าแล้วผู้ตรวจเนี่ยวินิจฉัยเรื่องนี้แล้วกรณีนี้จะวินิจฉัยยังไง อันนี้เป็นเป็นรัฐธรรมนูญเลยนะไม่ใช่พระราชบัญญัติสงฆ์ไง
ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นกฎหมายที่สูงกว่า
ครับ
นี่วันนี้เนี่ยทุกคนไม่ทราบก็มีไปทำกัน สามสี่ กลุ่มโดยเฉพาะเนี่ย นะครับสภาปฏิรูปประเทศซึ่งไม่ได้อยู่ในบทบัญญัติ สามสิบเก้าทับหนึ่ง กลับรู้เรื่องกับมีการไปเสนอแนะ
ครับ
แต่กับประชาชนทั้งประเทศเนี่ยน้อยคนมากที่จะรู้ นะครับรู้ก็รู้ไม่รู้ว่าเสนอยังไงเขียนจดหมายไปหรือแถลงทางสื่อมวลชนหรือพูดปากเปล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์และวิธีการตรงนี้มันไม่มี
ครับ
นะครับถ้ามีก็ต้องลงในราชกิจจานุเบกษา อันนี้อาจจะจะจะผมผมก็ไม่ทราบแต่ว่าก็ไม่ใช่ผมคนเดียวที่เห็นเรื่องนี้
ครับ
นี่คุณบุญเลิศอดีตสปชเนี่ยเขาทักท้วงไปแล้ว
ครับ
นะครับจากข่าวในหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับหลายฉบับก็ทักท้วงตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่ นะต้นมกราปลายมกราเนี่ยสองสามรอบ ก็ทักท้วงว่าทำไมไม่มีหลักเกณฑ์ผมก็ถึงแน่ใจว่าเออผมก็เห็นเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่คุณบุญเลิศอาจจะไม่ได้มาร้องศาลปกครองหรือร้องอย่างอย่างผู้ตรวจการแผ่นดินก็ขอขออนุญาตเอ่ยนามท่านเนาะเพราะเห็นชื่อท่านในข่าว
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ ทีนี้เมื่อวานหลังจากไปยื่นหนังสือเสร็จในช่วงเย็นๆเนี่ยก็มีข่าวมาว่าปรับแก้แล้วนะครับในประเด็นนี้เนี่ยได้ได้ทราบรายละเอียดของการปรับแก้ใช่ไหมฮะ
ปรับแก้มันก็ต้องไปนับหนึ่งใหม่ไม่แก้แล้วไปย้อนหลังว่าไอ้สิ่งที่ไม่ได้ทำนี่มันถูกต้องคงไม่ใช่
อืมครับ
อืมครับ
เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นโมฆะนะมันไม่ใช่เรื่องที่ให้สัตยาบันตามหลัง
ครับ
นะครับเพราะนั้นไอ้สิ่งที่เขียนกันขึ้นมาที่ออกมาในร่างเมื่อต้นสองร้อยเก้าสิบเนี่ยนะไอ้ไอ้ยี่สิบเก้ามกราคมสองร้อยเจ็ดสิบมาตราเนี่ย
ครับ
นะครับมันก็เท่ากับทำโดยไม่ชอบด้วยขั้นตอนที่รัฐธรรมนูญกำหนดถูกไหมฮะ
ครับ
แต่เวลาเนี่ยยังมีเหลืออยู่เพราะว่าต้องทำภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันมันก็ต้องย้อนกลับไปเนี่ยเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ นะครับต้องไปประกาศกำหนดแล้วก็เริ่มรับฟังกันใหม่ไม่ใช่ว่าโอ้ไม่เป็นไรผมก็เอ่อไม่ได้ทำใช่ไหมผมก็ประกาศเสร็จผมก็ไปปรับในสิ่ง
ผม ผมก็ทำให้เสียเลย <chuckles>
มันมันมันฟังก็ คือถ้าไม่ใช่นักกฎหมายพูดเนี่ยผมผมไม่อยากเถียงนะแต่ว่าหลายคนเป็นนักกฎหมายมือดีๆทั้งนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับจะตีความขนาดนี้เลยหรือ
อืม
<laughs> ก็ก็พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินใจนะนะผมเพียงแต่ว่าจุดจุดความคิดให้ให้ได้เห็นเท่านั้นว่าเอ๊ะมันถูกหรือผิดนะครับ
มันม ครับ มันมัน มันกลายเป็นเหมือนกับว่า ถูกท้วงว่าไม่มีการ อ่า ทำ ณ ณ ข้อ ข้อนี้ ก็เลยไปทำเฉพาะรายละเอียดตรงข้อนี้ออกมา แล้วเหมือนว่าจะเป็นความชอบธรรมให้ว่า อ่า ก่อนหน้านี้เนี่ยหยวน ๆ ได้ไหม ถือว่าถูกเลยแล้วกัน อย่างงั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว
ก็
คือพอเพิ่งมาทำ มันต้องทำใหม่ทั้งหมด
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยคือคือเท่ากับอย่างที่ผมอธิบายกฎหมายสมัยคุณมีชัยเป็นประธานสนช
ครับ ครับ
ครับ
นะครับองค์ประชุมเนี่ยไม่ถึงกึ่งหนึ่งสองร้อยประมาณสองร้อยฉบับอ่ะ
ครับ
ฉบับที่น้อยที่สุดเนี่ยนะฮะมีองค์ประชุมสองร้อยสี่สิบเอ็ดคนณวันนั้นนะนะวันที่ประชุมเนี่ยผ่านกฎหมายด้วยเสียงแปดเสียงอ่ะ
ครับ อืม
มันก็เหมือนร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาให้รับฟังประชาชนทั้งประเทศ
ครับ
นะครับตอนนี้เราฟังกันอยู่ไม่กี่กลุ่มเนี่ยนะเอ่อมีมีสี่กลุ่มเนี่ยนะที่มีบันทึก นะครับก็คือครม.
ครับ
สนช นะครับคสชและสปทมีสปทไปด้วย
ครับผม
แล้วคนที่บันทึกเรื่องนี้พูดถึงหลักเกณฑ์เนี่ยคือนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย เป็นเอกสารทางราชการนะนะฮะเป็นระเบียบวาระเมื่อต้นปีห้าเก้านี่เองในสนช ก็ระบุว่ามีการไปประชุมกันสี่ฝ่าย
ครับ
ไม่เห็นมีประชาชนเลยคือสปทเนี่ยรัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติให้ให้รับฟัง
ครับ
อืม
แต่เขาบัญญัติให้รับฟังประชาชนแต่เวลาท่านประชุมท่านประชุมสี่ฝ่ายฮะ
ครับ
จะแม่น้ำสี่สายห้าสายที่เรียกกันนั่นแหละ
ครับ
นะครับอันนี้หลักฐานมันมันปรากฏชัดแต่ผมอาจจะต้องนำนำนำเรียนทางทางผู้ตรวจอีกทีหนึ่งถ้าผู้ตรวจก็หาไม่เห็นนะนะฮะแต่ผมเนี่ยมีมีครบอยู่แล้วล่ะ นะครับก็คิดว่าท่านท่านคงใช้อำนาจหน้าที่เรียกพยานหลักฐานมาตรวจสอบได้
ครับ
นะครับมันมันมันก็จะเป็นเอกสารต้นต้นทางที่ถูกต้องนะครับของผมมันอาจจะเป็นแค่สำเนา
ครับผม
นะครับ
ครับ ทีนี้ฮะคำเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้ที่ระบุว่าให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญจัดทำคำอธิบายสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญ สรุปในลักษณะที่ประชาชนจะสามารถเข้าใจเนื้อหาสำคัญสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญได้โดยสะดวก คุณเรืองไกรมองว่าต่างจากข้อความเดิมอย่างไรฮะ ข้อความที่แก้ไขเพิ่มเติมมาใหม่ฮะ
อ๋อต่างแน่นอนอันนี้เนี่ยอันนี้อาจจะพูดหมายถึงมาตราสามสิบเก้าทับทับหนึ่งวรรคสามที่แก้แก้ใหม่ในรัฐธรรมนูญที่ประกาศเมื่อวาน
ครับผม ครับ
ครับ
นะครับอันนี้เนี่ยคือเอาสิ่งที่เขียนขึ้นมาไปอธิบายประชาชน
ครับ
แต่สิ่งที่เราท้วงเนี่ยเราท้วงว่าก่อนที่คุณจะทำเสร็จเนี่ยนะฮะก่อนที่จะมาอธิบายเนี่ยคุณต้องรับฟังเนี่ยอย่างมีหลักเกณฑ์และวิธีการ คือรับฟังอย่างเป็นทางการน่ะนะ
ครับ
ไม่ใช่ยกหูโทรศัพท์ให้ให้ไปทำโพลมาเนี่ยไม่ใช่
แสแสแสดงว่าในในมุมมองของคุณเรืองไกรเนี่ยโพลไม่ถือเป็นเสียงของประชาชนไม่ถือเป็นความคิดเห็นของประชาชนจริง
อืม
ไม่ได้
ๆครับ
<laughs> อย่างนั้นทำโพลก็เลือกตั้งเลือกตั้งสสก็ทำโพลเอาสิ
ครับ
ทำไมเขาถึงต้องประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งณวันเลือกตั้งล่ะ
อืม
อืม ครับ
ใช่ไหมทำไมไม่ถามเอาเอาเอาแค่ประชาพิจารณ์เอาแค่ทำประชาสังคมมาก็ก็ได้สสอย่างนั้นหรือ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นคุณต้องเขียนบทบัญญัติให้ให้เป็นอย่างนั้นคือวิธีทำเนี่ยนะถ้าจะแก้เนี่ยนะครับก็คือไปลบลบไอ้ไอ้ท้ายมาตราสามสิบเก้าทับหนึ่งวรรคสองออกไป
จบ
ก็จบเลยก็ก็ไม่มีไงฮะเขาไม่ได้บังคับ
ครับ
คือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่วันนี้รัฐธรรมนูญบังคับและเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่กระทำการตามตัวบทกฎหมายเนี่ย
ครับ
นะครับมันมันไอไอตัวบทนั้นจะถูกไหม
ครับ
นะฮะเหมือนเหมือนเขาจับจับเอ่อคนกระทำความผิดที่เป็นผู้เยาว์เนี่ยนะครับไม่มีผู้ปกครองไม่มีผู้ใหญ่มานั่งสอบเนี่ยรายงานเนี่ยฟ้องศาลได้เหรอตำรวจฟ้องไม่ได้นะ เพราะมันมีเงื่อนไขกำกับอยู่ อันนี้นะกฎหมายรู้กันทุกคนน่ะผมชี้ไปเนี่ยเขารู้แล้วล่ะว่าถูกหรือผิด
ครับ
อืม ครับ
แต่จะแก้หรือจะตาบี้ตาแบงยังไงผมไม่ทราบอ่ะนะฮะแต่สังคมก็ก็ติดตามดูนะครับ
ครับ ครับ
แต่ผมเชื่อว่าในสิ่งที่ที่ที่ผมชี้แจงเนี่ยมีหลักการเหตุผลข้อเท็จจริงข้อกฎหมายในองค์ประกอบครบหมด เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาเขาก็ต้องฟ้องผมถูกไหม
ครับ
ครับ
ผมไปขัดขวางไปไปเอ่อใช้คำว่าเอ่อ คือฟ้องอย่างเงี้ยจะบอกว่าผมดูหมิ่นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ยังได้เลยทำไมไม่ทำอ่ะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้เราเราแสวงหาข้อเท็จจริงที่ที่มันถูกต้องแล้วกติกาเนี่ยไม่ใช่ผมเป็นคนไปช่วยเขียนนะ
ครับ
ก็พวกคุณนะเขียนกันมาเองรัฐธรรมนูญเก่าคุณก็ฉีกกันไปแล้วคุณก็มาเขียนใหม่แล้วคุณก็เขียนเงื่อนไขอย่างนี้
ครับ
คุณเขียนเงื่อนไขให้คุณบวรศักดิ์เนี่ยไม่มีทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการแต่คุณเขียนเงื่อนไขให้นายมีชัยต้องมีทั้งนี้ ตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการชุดคุณมีชัยกำหนด
ครับ
ผมก็ถามแล้วแล้วคุณมีชัยกำหนดหรือยัง
อืม
เมื่อไม่กำหนดเนี่ยมันจะเอาทีหลังมามามายืนยันได้หรือ
ครับ
ก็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 ถามกันตรงๆอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์มีชัยท่านจะมีความเห็นยังไงท่านตอบตอบมีชัย ดอทคอม ของท่านเยอะแยะเนี่ยคำถามเนี่ยผมถามต่อสื่อมวลชนท่านก็ตอบมาชัดๆว่าท่านท่านมีหรือไม่มี
ครับ
นะครับในระหว่างจะทำท่านได้ทำหรือไม่ได้ทำ นะครับคุณบุญเลิศท้วงแล้วเนี่ยท่านท่านได้พิจารณายังไงนะครับแล้ววันนี้ถ้าไม่ได้ทำเนี่ยท่านจะแก้ไขยังไง
ครับ
หรือท่านจะถือว่าได้ทำแล้ว อ้างตัวบทกฎหมายใด ก็ถามกันง่ายๆอย่างนี้ครับ
ครับครับครับ
นะฮะ
ครับวันนี้
ก็ก็ฝาก
ครับครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณเรืองไกร
ครับ
ลีกิจวัฒนะครับ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ